บักเผาใหญ่ๆกว้างบ่ครับพี่น้องครับมักบ่นี่ เอาขอบหูดำบ่ครับพี่น้องครับ อยากจะได้แบบนี้บ่ครับ อ่านี่เด้อกีบเล็บกีบหน้าก็ดีๆอยู่ครับนี่ เอาด้านข้างสันดังเป็นยังไงก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเอาตาตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
หกหมื่นเก้า
หกหมื่นเก้าเด้อครับไส้อินซีแดงไว้แล้วนะครับพี่น้องครับก็รอตรวจท้องครับพี่น้องครับนี่ใครอยากจะได้ก็มาเอาครับตัวใหญ่ทรงดีเลยล่ะครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวสวยๆงามๆนะครับพี่น้องกะสิพาพี่พี่น้องมาเปิดราคากลางหมู่บ้านคือเก่านี่แหละครับนี่แหละนี่นี่เด้อตัวแดงๆในป่ากล้วยก็มีครับเอาสำหรับคลิปนี้ผมกะมาที่บ้านหนองอุ่มตำบลนาสีนวลอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับนี่แหละงัวหลายๆอยู่นี่ครับพี่น้องผู้ใดอยากจะได้มีทั้งแม่ลูกนะครับเนาะมีตัวไหนทองบอนะครับพี่น้องครับกสิพามาเบิ่งกันในคลิปนี้นะครับเนาะซึ่งราคาค่าตัวของงัวนี่ผมก็ยังว่าท่านได้หูนะครับพี่น้องเด้อกติพาพี่พี่น้องมาหูไปพร้อมๆกันเนาะซึ่งนอกจากอ่า
ตัวนั้น
นอกจากงัวแล้วก็จะมีจะมีอ่าควายด้วยครับพี่น้องครับอยู่ทางนี้นะครับเด้อ
พินพินตัวนั้นอินที่แดงได้เนาะ
ผู้ใดอยากจะได้ควายเนาะครับพี่น้องครับกติพาพี่พี่น้องมาเบิ่งกันก่อนอื่นกติพาพี่พี่น้องไปพูดคุยกับทางคุณพ่อกันครับสวัสดีครับ
ดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
พอบัวลี่แม่ย้ายพิน
พ่อบัวลีกับยายพินนะครับพี่น้องครับของของว่าแม่พินนี่แหละครับพี่น้องเอาคุณพ่อครับผมขอพาพี่พี่น้องเบิ้งแม่ลูกคู่นี้ก่อนนะครับผมเอารายละเอียดของคู่นี้ครับ ลูกโตแม่นี่ลูกจักเดือนแล้วครับตัวนี้พ่อ
สามเดือนกว่าที่เขาสี่เดือน
สามสิบเข้าสี่เดือนแต่ว่าตัวใหญ่บักคักนะครับพี่น้องแข้งขายาวครับผมแล้วก็นี่แหละลำตัวยาวๆยืนยกๆนี่แหละครับพี่น้องครับเป็นงัวตัวแม่นะครับเด้อ อันนี้ลูกของพ่อใดนี่ครับพ่อ
ลูกผมปศุสัตว์
ลูกของกรมปศุสัตว์นะครับเนาะลูกตัวเมียผู้ใดอยากได้บ่ครับพี่น้องตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละ นี่สวยๆงามๆเนื้อหนังเป็นยังไงครับพี่น้องครับนี่ส่วนหน้าเนาะเอาเขานี่เฮ็ดไปบุนี่บ่รู้คือกันครับ
บ่บ่ทันได้เฮ็ด
เขาบ่ทันได้เฮ็ดเด้อครับพี่น้องนี่แหละลำแข้งลำขาครับพี่น้องครับส่วนหน้านะครับเนาะใครสนใจอยากจะได้เด้อครับพี่น้องเด้อนี่ ส่วนหน้านะครับเนาะนี่ เอาเสียให้พี่ให้น้องเบิ่งชัดๆนี่แหละครับหน้าเอิกเป็นยังไงนะครับเนาะ อ่าเลี้ยวขา อันนี้เป็นลูกตัวที่ไหนของแม่นี่ใหญ่นี่ครับ
ลูก ที่สอง
ประมาณลูกที่สองนะครับเนาะ
ประมาณลูกที่สอง
แม่นี่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับเป็นงัวตัวใหญ่แล้วก็ยืนยกยืนใหญ่ดีขึ้นกันครับพี่น้อง อ่านี่แหละครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อใหญ่ๆสูงกับสี่ร้อยห้าสิบกว่าเหรอครับหางยาวครับ อ่านี่นะครับพี่น้องเอา นี่นะครับเด้อ เอาพอคู่นี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
ว่าเก้าหมื่นแปดพัน
เก้าหมื่นแปดพันเป็นลูกตัวแม่นะครับพี่น้องครับนี่แหละอยากจะได้นะครับพี่น้องเอาตาฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าเจ็ดเจ็ด
ห้าเจ็ดเจ็ด
สามหก
สามหก
เจ็ดสาม
เจ็ดสามนะครับพี่น้องครับอ่านี่นะครับเด้อ นี่ หัวคู่นี่แม่ไอ้บ่ท่านในท้องมันบ่ตัวนี้
บัวว่าท่านได้ทับท่านได้ผสมอยู่
บ่ท่านทับบ่ท่านได้ผสมนะครับพ่วงหางยาวใหญ่ดีครับพี่น้องครับนี่แหละผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บัวบ่มี
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องครับเอาไปเบิ้งคู่ต่อไปครับตาบัดนี้ เออ
แม่
อันนี้กับแม่ลูกคือกันแม่นบ่ครับ
แม่ลูกคือกันแม่นะ
แม่ลูกตะวันลูกดิเบิ้งเอ่อสีแดงนี่ดีพี่น้องแดงเข้มนี่แหละครับผมนี่ยืนอยู่เทิงพ้นนี่ครับเอาตาอีกง้อลูกมันนี่อายุจักเดือนแล้วครับ
อายุ สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าแต่ว่าเห็นเลี้ยวไปนี่เห็นเห็ดเขาเลยได้อพี่น้องเด้อ
เห็ดเขาแล้ว
เป็นง้อ ลูกแรกบ่ครับนี่
ลูกแรก
ลูกแรกแม่ว่าท่านผสมหรอกมั้งลูกมันหน่อยอยู่พี่น้องครับ
บ่ว่าท่านผสมอยู่
นี่เด้อเลี้ยมตัวของแม่ขางนี่เป็นจังไดครับพี่น้องครับนี่จะให้พี่ให้น้องเบิ้งสวยๆงามๆแหละครับคูนี่เด้อ เอา มาเบิ้งว่าเพิ่นจะเปิดจะห้องไว้เท่าไหร่เนาะครับคูนี่เนาะนี่แหละ แต่จะพาเบิ้งด้านข้างด้านนี้ครับพี่น้องครับเบิ้งของลูกนะครับพี่น้องครับนี่เด้อ ในส่วนของลูกครับพี่น้องครับเลี้ยมตัวเป็นจังไดนะครับเนาะอ่านี่นะครับพี่น้องครับ งัวบ่มีตำหนิเนาะตาเนาะคูนี่
บ่บ่มี
เอาเครื่องคูนี่ว่าเท่าไหร่ตานี่
ว่าไว้สิบเอ็ด
สิบเอ็ด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับเป็นเอ่องัวลูกแรกแล้วก็ลูกตัวแม่
แสนเอ็ด ลูกของเค
ลูก ลูกของ
เอฟสามหนึ่ง
ลูกเค เอฟ สามหนึ่ง อันนี้เพิ่นมีใบมีหลอดให้อยู่นะครับพี่น้องครับ
มีใบมีหลอดมีใบ
ใบหลอดวางอยู่ทางคุณนะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง เดี๋ยวจะพายางเบื้องส้นท้ายจังหน่อยครับพี่น้องนี่แหละ โบดดีนะครับเด้อครูนี่ผู้ใดอยากจะได้ของอ่าของว่าแม่พินนะครับพี่น้องนี่แหละ สีดีตะไนเลยครับพี่น้องครับตัวนี้ เอาเดี๋ยวจะพายางเบื้องไอ้ส้นท้ายของแม่เพิ่นนะครับเนาะผู้รู้ว่าแม่เพิ่นจะแพงท้ายป่ะพี่น้อง เอานี่เด้อ
สูง
นี่แหละ
ห้าสิบกว่าอยู่ดอก
นี่การเดินการยางก็ไม่เป็นปัญหาดอกครับพี่น้องครับเอา แพงไทยบ่ให้เห็นไทยตะบัดจิ้มดำแหละครับพี่น้องครับ เอ่อดูด้านท้ายนม ซีเต่าบ่มีปัญหานะครับนี่แหละท้ายครับพี่น้อง อยากจะได้มาเอาครับมาเบิ่งตัวจริงก่อนนะครับเด้อ นี่เลี่ยมตัวของลูกเพิ่นครับเป็นจังไดครับพี่น้องครับ สีนี่ชัดตะไนพี่น้องตัวนี้เอาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับพี่น้องงวดสดๆอยู่ลูกแรกครับผม อ่า
เฮ็ดเขาไว้อย่างดีลูกมันนะ
เออลูกเฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องนี่จะพาเบิ่งกล้ามเนื้อของลูกเป็นจังไดครับพี่น้องครับ นี่แหละมัดกล้ามเนื้อด้านท้ายนะครับเนาะเอาเห็นใกล้ๆนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวอยากได้มาเอาครับโทรตามเบอร์โทรที่อยู่หน้าจอตรงนี้นะครับ นี่ งัวสาวอยู่ทั้งหลังผมก็มีด้วยครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้ก็ จะพามาเบิ้งตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้เนื้อหนังหนาดีครับพี่น้องครับ ตัวนี้เขาได้เห็นว่าตานี่
มันธรรมชาติคือมัน
หรือหล่นธรรมชาตินี่เอา
ก็เพราะว่าอยู่นี่ล่ะ
นี่แหละผมกับเบิ้งบอกขึ้นพี่น้องน่าจะหล่นธรรมชาตินะครับตัวนี้เด้อเอา
เออ
กล้ามเนื้ออ่าใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้องครับตัวนี้ผู้ใดสนใจอยากจะได้ ตัวนี้ก็ที่ร้อยสี่สิบกว่าแล้วนะครับพี่น้องต้นสูงเนาะต้นไทยเด้อครับเด้อนี่แหละการเดินการยาง งวดประมาณจักเดือนละครับตานี่
ประมาณเขาหาว่าหาปีนี่ล่ะ
ประมาณปีหนึ่งนะครับพี่น้องครับเอาเบื้องส้นหน้าครับพี่น้องครับส่วนหน้านะครับเนาะ งวดสาวเด้อครับพี่น้องใครอยากจะได้กีบเล็บก็ดีๆอยู่นะครับเด้อนี่ กีบเล็บสวยๆอยู่นะครับเบื้องด้านข้างด้านนี้พี่น้องครับ อ่านี่มุมมุมนี่เป็นยังไงนะครับ เอาตัวนี้ตาวาไว้เท่าไหร่ครับนี่
หกหมื่นเก้าพัน
หกหมื่นเก้าพันด้วยครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพายางเบื้องส้นไทยเนาะเอาหางเป็นยังไงจิ้มดำบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพายางน้ำเบิ้งนะครับเนาะ อ่า นี่ งวบไปเป็นแพงไทยพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งทางนี้เนาะ อ่า
มันงัว
งวบเพิ่งออกของไม่
อยากคอกไหม
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงแรงๆนะครับพี่น้องครับจิ้มดำดีนะครับพี่น้องครับแต่ว่าบ่เห็นเงาหางใหญ่อยู่แต่ว่าตัวนี้ก็สิมีรอยไอ้ห้ามลับปีตะกินกะแต่ว่าหายหมดแล้วล่ะครับพี่น้องแทบจะบ่เห็นนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวยางเบิ้งน้ำดากครับพี่น้องครับ อ่านะครับเด้อ
เยอะ
นี่ส่วนท้ายนะครับเนาะ ส่วนท้ายเงาหางใหญ่ๆครับพี่น้อง
เยอะ
นี่เอาจากเบื้องดากซื้อแล้วครับพี่น้องครับ บางคนเพิ่นมาถ่ายใหญ่บ่จิ๋มเป็นยังไงนะครับนี่แหละพี่น้องครับเออนี่แหละครับเงาหางบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับกลมหมดหลุด นี่นมซีหัวอยู่ครับพี่น้องครับ นี่เอาตาปล่อยเลยบัดนี้ เห็นชัดแล้วนะครับพี่น้องครับอ่าผู้ใดอยากจะเบิ้งควายเด้อครับเป็นควายแม่ลูกควายติดท้องนะครับพี่น้องจังไปเบิ้งกันเนาะ ต่อไปไปเบิ้งแม่นี่ครับพี่น้องครับแดงดีเลยล่ะตัวนี้ แดงดีแล้วก็เครื่องบดจัดครับเป็นแดงออกสีแดงใหม่เลยนะครับตัวนี้เด้อ อันนี้น่าจะเป็นง้อสาวนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งว่าเพิ่นผสมไว้ไป อันนี้ตาผสมไว้หรือยังครับตัวนี้
ผสมไว้แล้วเขา
ใส่พอได้เนาะครับ
ใส่ดินสีแดง
อินทรีแดงนะครับอ่าผ่านรอบไปครับนี่
ผ่านรอบหนึ่งแล้ว
ผ่านมาหนึ่งรอบแล้วเด้อครับพี่น้องครับใส่อิน
รอบสองท่านครบอยู่
อ่าอันนี้ก็ร้อยสี่สิบบวกแล้วครับพี่น้องครับเอา สีแดงเข้มแบบนี้ตัวหนาตัวลึกอยู่เด้อครับพี่น้องครับนี่ท้าย กล้ามบักใหญ่เลยแหละครับส่วนท้ายตัวนี้บึกเลยแหละครับพี่น้องเบื้องเงาหางตัวนี้เด้อครับพี่น้องเด้อผู้ใดมักเงาหางใหญ่ท้ายใหญ่ๆดำๆนะครับเนาะ ท้ายบึกๆหลังแตกๆเป๊ะๆแบบนี้ครับผมอ่าอยากจะได้ตัวนี้นะครับนมสี่เต้าเด้อครับพี่น้องเด้อบ่มีตำหนิดอกพวงหางกับเบื้องเอาครับพี่น้องครับนี่แหละการเดินการก้าวขากับบ่มีตำหนิดอกครับพี่น้องครับนี่ เอาเดี๋ยวที่บ้าเบื้องหน้าครับพี่น้อง บักเผาใหญ่ๆกว้างบ่ครับพี่น้องครับมักบ่นี่ เอาขอบหูดำบ่ครับพี่น้องครับ อยากจะได้แบบนี้บ่ครับ อ่านี่เด้อกีบเล็บกีบหน้าก็ดีๆอยู่ครับนี่ เอาด้านข้างสันดังเป็นยังไงก็เบิ้งเอาเด้อครับเด้อเอาตาตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
หกหมื่นเก้า
หกหมื่นเก้าเด้อครับใส่อินซีแดงไว้แล้วนะครับพี่น้องครับก็รอตรวจท้องครับพี่น้องครับนี่ใครอยากจะได้ก็มาเอาครับตัวใหญ่ทรงดีเลยล่ะครับพี่น้องเหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์ได้คือกันครับพี่น้องนี่ย่างดีเลยล่ะ เม็ดสีนะครับเนาะเม็ดสีเนื้อหนังก็ถือว่าหนาอยู่ขานี่ก็ใหญ่อยู่ดิพี่น้องนี่เอาพวงนมเป็นตานำนมลอยหรือนำนมไหลนะครับพี่น้องครับ เรื่องกระชับหรือไม่กับพิจารณาเอาด้านข้างนี่แหละพี่น้องครับอ่านี่เด้อ หกหมื่นเก้าพันครับผม อ่าเนี่ยแหละครับ ตัวนี้บ่มีตำหนิน้ำตาเนาะ
บ่บ่มีตำหนิ
ไม่มีตำหนินะครับ เอางัวกับมีมาให้แค่นี้แม่นบ่ครับนี่
ครับ
อ่านี่นะครับด้านข้างด้านนี้ เป็นไงครับพี่น้องอ้างง่ายบ่ครับผมนี่ เนื้อไทยเป็นยังไงครับตัวนี้ เอาสิพาพี่พาน้องไปเบิ้งควายด้วยครับมีอยู่ให้สองคูแล้วก็มีทั้งควายดำควายดอนนะครับเนาะปาตาพาไปเบิ้งควายนะครับบัดนี้อ่า ควายดำและควายดอนซึ่งเป็นแม่ลูกนะครับพี่น้องครับ มีสองคู่ใครสนใจตัวไหน อยากจะได้ควายไปเลี้ยงนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้ราคาควายก็รู้สึกว่าจะพุ่งสูงขึ้นนะครับ อ่าบัดนี้
เออหกเดือนแล้ว
มาเบิ้งว่า
หกเดือนกว่าแล้ว
มาเบิ้งกันว่าอ่า อันนี้ใบมันบ่ครับนี่
ใบใบแม่ไง
ใบแม่ที่ติดท้องแล้วอ่ามาเบิ่งว่าราคาควายพุ่งสูงขึ้นแล้ว ตาเนี่ยเอาเข้ามาเนี่ยเพิ่นจะปล่อยไปเท่าไหร่สำหรับผู้อยากจะเลี้ยง
เอามีมีนี่ก่อนก็ได้
เอาคู่เอาคู่ไหนก่อนครับ
นี่ก็ก่อนก็ได้
เอาเอาควายดอนก่อนก็ได้คู่แม่ลูกนะครับพี่น้องครับคู่แม่ลูกอ่าควายเผือก ซึ่งลูกนี่เป็นตัวผู้นะครับเด้อคู่นี่ลูกนี่ประมาณจักเดือนเหรอครับตัวนี้
ลูก
นี่นะครับเด้อ
ผมสี่เดือนนั่นแหละ สี่สี่เดือน
ประมาณสี่เดือนนะครับพี่น้องครับโดยประมาณเนาะนี่แหละควายเผือกแท้ๆเด้อครับพี่น้องเด้อสีชมพูทั้งตัวนี่แหละครับพี่น้อง
ประมาณ
อ่าเป็นอันนี้แม่ผสมไปหรือท้องไปครับนี่
ยังยัง
ยังนะครับพี่น้องแม่ยังท้องว่างอยู่นะครับส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับตาของแม่นี่
สองร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้าด้วยครับตัวแม่นี่ครับพี่น้องครับเป็นควายลูกที่ไหนครับ
ลูกแรก
ลูกแรกนะครับพี่น้องเอาเดี๋ยวจะพาเบิ้งส่วนหน้าเบิ้งวงเขาด้วยครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังไปเบิ้งกันว่าลูกของพ่อใดเนาะนี่แหละวงเขาหรือส่วนหน้าครับพี่น้องครับควายเผือกแท้ๆนะครับพี่น้องนี่ อยากจะได้บ่ครับพี่น้องใครกำลังมองหาควายเด้อครับเด้อ อ่าต้นลูกยืนอยู่หันเป็นลูกของพ่อใดครับตา
พอของชาวบ้าน
ลูกของชาวบ้านเป็นควายเผือกของน้ำบ้านนี่นะครับเนาะ
อ่า
อ่านี่นะครับมาเบิ่งว่าควายเผือกนี่ใครอยากได้เพิ่นจะเปิดจะห้องไว้เท่าไหร่นะครับเด้อ มีตำหนิอย่างบ่ครับคู่นี่
บ่บ่มี
ไม่มีนะครับเนาะเอาคู่นี้ตาว่าไว้เท่าไหร่ครับควายเผือกนี่
ว่าเจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้านะครับควายดอนอ่าแม่ลูกโตผูนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละด้านหางเป็นยังไงหางสั่นหรือหางยาวครับพี่น้องครับนี่โตลูกนี่แขนนั้นตันดีนะครับประมาณสี่เดือนครับพี่น้องครับ นี่ห้องไว้เจ็ดหมื่นห้านะครับเด้อ อันนี้ยกคู่ไปเลยพี่น้องครับนี่ อยากจะได้นะครับเด้อเดี๋ยวเบื้องการยางครับพี่น้องเบื้องไทยนี่คือหมูเลยล่ะ <laughs> นี่นะครับพี่น้องครับ เอาเจ็ดหมื่นห้านะครับครูนี่เด้อผู้ใดอยากจะได้ควายเผือกนะครับพี่น้องครับกับบรรยากาศตอนแรกๆนี่แหละครับพี่น้องเอา มักแบบใดเลือกเอาครับทั้งงัวทั้งควายเนาะคู่ต่อไปครับพี่น้องครับมาเบิ่งคู่ให้ไล่นะครับพี่น้อง ควายตัวนี้ดำปึ๊ดอ่างใหญ่เลยแหละครับพี่น้องนี่แหละในส่วนของลูกเพิ่นก็ได้พี่น้องซึ่งเป็นลูกตัวเมียเด้อครับพี่น้องครับลูกตัวเมียแล้วก็แม่ติดท้องพร้อมนะครับเนาะนี่ใหญ่ๆแบบนี้แหละครับพี่น้องใครอยากจะได้มาเบิ่งกันว่าท้องพอใดเพิ่นจะเปิดไว้เท่าใดเด้อครับเด้อ นี่แหละ นี่แล้วก็ลูกตัวนี้นี่เป็นลูกของพอใดนะครับเนาะเอา เอาตาจังควายแม่ลูกคู่นี้ลูกตัวแม่นี่อ่าลูกเป็นลูกของพ่อได้ครับตัวนี้
ของกรมปศุสัตว์
เป็นลูกของกรมปศุสัตว์นะครับจักเดือนเหรอครับ
แปดเดือนกว่า
อายุประมาณแปดเดือนกว่าเด้อครับพี่น้องครับนี่ลักษณะอัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับพี่น้องครับอ่องสองอ่องเด้ออ่าเบื้องส้นหน้าครับพี่น้องครับ นี่ปากเป็นยังไงครับแก้วบ่ปากขาวบ่นะครับพี่น้องก็เบื้องเอาเด้อครับเด้อนี่แหละกีบเล็บเป็นยังไงครับนี่เป็นลูกตัวใดครับตัวที่ใดครับนี่
อยู่อยู่ แม่มันน่ะ เป็นตัวนี้ลูกที่
แม่นครับ
ที่สอง
แสดงว่าท้องที่สามเนาะยูหันเนาะ
ท้องที่สาม
นี่ ส้นสูงของลูกนี่ตาได้วัดไหมครับยุทธเท่าใดนี่
เดี๋ยวเจ้าวัดได้จะเท่าไหร่ลูกมัน
แม่วัดได้เท่าไหร่ โอ้กะทิร้อยงี้ร้อยเกือบเกือบร้อยสามสิบพี่น้อง
มันร้อยวัด
เออนี่บ่ถึงบ่ถึงนะครับร้อยยี่สิบกว่าแล้วครับเนาะตีไตตีสักร้อยยี่สิบห้าเด้อครับพี่น้องเด้อโดยประมาณเนาะเพราะว่าแม่วัดได้แล้วสูงร้อยสามสิบเก้าตัวเนาะ
เออ
อ่าแม่วัดเนี่ยร้อยสามสิบเก้าเด้อครับพี่น้องครับ
โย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 
อ่าบัดนี้ท้องพ่อได้ก็ตาบัดนี้แม่มันนี่
ท้องพอเก่าเจริญ
ท้องเก่าจะเดินเดี๋ยวจังเบิ่งใบนะครับเบิ่งเบิ่งควายก่อนนะครับเนาะมันวนจากเขาคอครับพี่น้องครับนี่
หยุดหยุดหยุด
นี่นะครับเด้อเอาส่วนท้ายครับเป็นท้องที่สามท้องเก้าเจริญนะครับพี่น้องครับอัตราใบมันนี่เดี๋ยวผมถือใบเบิ่งใบให้นี่แหละวงเขากว้างดีตาไหนครับพี่น้องครับ วงเขากว้างมากตาแต้มแก้มจ้ำปากปากคาบแก้วนะครับเด้อผู้ใดมักอัตลักษณ์ชัดเจนแบบนี้นะครับพี่น้องอ่องสองอ่องเหนือกว้างใหญ่ครับพี่น้อง กีบก็ถือว่าใหญ่เลยแหละครับพี่น้องตัวนี้นี่เด้อส่วนหน้าวงเขาบักกว้างเลยนะครับพี่น้องครับนี่ ท้องกับก้าวเจริญนะครับพี่น้องครับนี่เด้อใบหลอดผสมเพิ่นครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะอ่านมือผสมแล้วก็กำหนดคลอดให้นะครับเนาะ ผสมสี่เมษากำหนดคลอดยี่สิบแปด กุมภาหกห้าเด้อครับเด้อตัวนี้ตรวจท้องไปรับประกันท้องไหมครับแม่มันนี่
ตรวจแล้วรับประกัน
รับประกันท้องเนาะครับเนาะเอา บ่มีตำหนิหรอกครับเอาคู่นี่ตาว่าไว้เท่าไหร่คู่แม่ลูกแม่ท้องนี่
บอกว่า ว่าสองแสนสาม
สองแสนสามนะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นลูกของกรมปศุสัตว์นะครับพี่น้องแล้วก็แม่นี่ท้องเก้าเจริญนะครับเด้อเพิ่นเปิดไว้ที่สองแสนสามซึ่งราคานี่ก็พูดคุยต่อรองกันได้นะครับผู้ใดอยากจะได้ทายาทของ เก้าเจริญนะครับไปต่อยอดนะครับซึ่งแม่ตัวนี้นี่สูงร้อยสามสิบเก้านะครับเบื้องเพิ่นกะทีเกือบเกือบร้อยสี่สิบแล้วล่ะพี่น้องครับก็พร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์ในสายควายงามต่อไปแหละครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ดำดีอ้างใหญ่ครับผมรับประกันทุกอย่างนะครับเนาะนมสี่หัวอยู่ด้วยครับเด้อน่ะนี่ ส้นท้ายส้นจิ๋มนะครับนะเอาพอปล่อยมันเลยครับวันนี้เขาคอกซะวันนี้ เอาเออเอาเขาคอกเลยครับเอาพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้ทั้งงัวทั้งควายนะครับพี่น้องครับกับมาอยู่ที่ คลิปนี้มีไฮไลท์นะครับเบอร์โทรกับอยู่หน้าจอตรงนี้แหละของแม่พินนะครับเด้อที่เราจูงควายอยู่นะครับแต่ก็ของตาบัวลีเนาะใครอยากจะได้ก็มาเอาครับอ่านี่งัวกับหลายตัวควายกับมีมาให้สองคู่นะครับเอาจากในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทั้งคุณพ่อกับคุณแม่ไว้เนาะครับเนาะอ่านี่แหละครับผู้ใดอยากจะได้ก็โทรมาเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชร วัวเพชร อาหารวัวโปรตีนสูง น้ำนมดี มีคุณภาพ วัวอ้วน อาหารปลอดยูเรีย ต้องวัวเพชร สูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนม โคเนื้อ โคขุน โคสวยงาม โคแม่พันธุ์ โคพ่อพันธุ์ โครุ่น โคอุ้มท้อง และโคนม สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์ม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม แบบนี้ต้องลอง